อ่าโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะตัดผมทรงทวิกกี้นะคะ วิธีการแบ่งแบ่งตัว U
แดงอย่างนี้
แบ่งตัว U วิธีการแบ่งนะคะ
ไปสามโมงก่อน
ประมาณครึ่งหรือว่าใบหู
ไปสามโมงก่อนวันนี้ ปึ๊บหนึ่งก่อน
นะเอาขนาดไหนจะดูดี
ใช่ไม่วิธีการแบ่งไม่ใช่
ก็ก็
อืม
ไปทำน้ำมาก็
เสร็จแล้วนะคะ ให้เราตัดเป็นตัว U นะ U เอียงนี้
ต่อไป
วิธีการตัดตัดแบบนี้
ไปแอบก็ต้องไปกังวล
นะเริ่มแรกนะคะ ยกประมาณแค่สี่สิบองศาพอ
แซ่ปีแรกเจอหมอแกมาคิด
นะคะแล้วก็ตัด ตัดตรงๆค่ะ
แม่ก็มันไม่พอตัวมันใหญ่อ่ะ ฮะ กูมน
เอียง
ไปโต๊ะมันได้แบบ ตัวมันหลวง มันมีใครลูกมันก็แยกแขนลูกมันก็คนเดียวแหลนมันก็น้อยกันมาต่อเขาทำแม่
ความยาวประมาณหนึ่งนิ้วประมาณนี้ ออกมา
อะไรหมอ
โอนมันย้ายง่ายโฟมันมาไอ้หรอก
เอียง
โอ้มันแม่เดือนลำไยมันยิงจะไปเดือดยังมาหมอ
เสร็จแล้วนะคะให้เราดึง ดึงมา
ง่าย
ตกเนี่ยตะเตือน
แล้วใช้
กี้สักมือ
หวีตาม
ไปห้องแยห้องหมอฮักษา
ไปจ้ะเติมยาเป็นไรหนาวอ่ะฉีดยาแบบ
บำรุงกำลัง
ได้ไหม
หมดแรง
ทิม
นะ เข็ม
ปวดหัวคอ หมดแรง
อีข้อไปรอโดย
พรไปหรอ
อีข้อรอหมดไปรอ
ไปแล้ว
มันหมดแห้งในกี่ข้อหลังไปเติมให้
แม่ โอเค จะปอนว่าอันปูนจะมาหามพอทำมาโปมา
ครั้งที่สองนะคะ
แม่ติ๊กติ๊กแม่มาตึงวันนะ
ชั้นที่สอง แบ่งเราไว้
ให้ถอบก็ถูกแล้วละอ้วนละแถบ
โอเคค่ะ
มัววันนี้
เสร็จแล้วนะคะ
แม่เอาให้เราที่เรากินที่เดินให้ให้ชอบเนาะไว้
หวีลงมา ให้เรากรีดผมมาแล้วยก
ไปอ่ะ
นะเพื่อจะให้เห็นด้านล่าง
โอ้มัน มันละอ่อน
พอเห็นด้านล่างปุ๊บให้เราดึงถอยมือกลับมา พอผมเริ่มตกปุ๊บให้เราใช้สำหรับคนที่เรียนมาตรฐานมาแล้วนะคะ
ก้อนจะลอย
ให้เราใช้กรรไกรเข้าไปแบบนี้
โอ้มันเลี้ยงไอ้แม็กนะรอบที่สองแก้วแอมาไก่มารีบ ยังบ่ถึงแซวอยากเดี๋ยวรอบสองอ่ะ
มือขึ้นไม่ต้องขยับ กรรไกรขยับได้อย่างเดียว
สมัยแก้วแอแก
แรงช่วงนี้ปวดแล้วเนาะต้องให้ดอก
นะคะเสร็จแล้วหวีลงมา เพื่อความพองของ
ต้องถูกเนาะแกง
ผม
เออเนาะ
ผมคนนี้ก็จะ
ใส่หมูเลี้ยงเนาะ
เติมเนี่ย
เส้นเล็กหน่อย
นี่มาอ่านเนาะต้องให้ดอกไอ้เจ้าลี่
ไอ้สลี
จะทำให้
เออ
สลีต้องไปตอบไปตอบนอกไอ้ดีไก่มาก่อนไอ้สลี
ผมพองขึ้น กรีดผมเหมือนเดิม
ไม่กี่ไปจ้ะซอยผมนะไม่กี่ซอยผม
อันนี้เรามาตัดผมฟรีที่เชียงใหม่นะคะจะมีเสียงดัง
ได้ผมมาล่ะ
อันสี่ร้อย
นิดนึงนะคะ
ที่
เสร็จแล้วเรากรีดผมมา
เต้า
เหมือนเดิมค่ะ
แล้วแดงงามเนอร์ฮะ
อ่า
พรหมูนะพี่พรน่ะซอยผมพี่พร
อ่าเสร็จแล้วแบ่งตัว ยู เหมือนเดิม
พรห้าหมูเหรอ เออเดือนไปจ้ะ
ช่วยแล้วล่ะ
เยี่ยมไหมล่ะฮะ
หวีลงมาค่ะ
ผมช่วยแล้วล่ะ
ก็คือการตัดด้านหลัง
ก็ ตีเจ้าแล้วไปซอยผมแกะ
มีคลิปหนึ่งนะคะที่ตัดด้านหน้าไปแล้ว
ไปซอยนั่นแหละบ้านไปอย่างนี้ที่ป้าแม่
ดึงย้อนหลังกลับมาผมจะเริ่มตก
แห้งเก็บปอนมาแล้วก็
ตกปุ๊บใช้กรรไกรเข้าไปสอดใต้ล่าง
ไป ลำพูน ที่ป้าแมวแล้ว
นะเพื่อ
ไป
ไปดำหัว
ผมจะพอง
เนี่ยลำพูน
ช่วยเขา ลูกค้าบางคนผมบาง
ป้าแมวแล้ว มาแว่ง
นะคะเนี่ยตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่
น้ำมันไปล่ะ
แว่งเมื่อใดกับไปนะเอาเป็นยังแต่มีมันแว่ง
ทำให้ผมพอง กรีดผมเหมือนเดิมยก
ที่ไหนเนี่ย
เพื่อให้ผมตกลงมาก็ทำ
ที่ไหนก็มีกีฬาก็มีพระป่า
ตัว ยู เหมือนเดิม
ก็มีเหรอประเพณี
เออ วันนี้ประเพณี
อย่างเงี้ยค่ะ
ไอ้พูน
อ่า ชั้นที่
น้าก็แต่ว่าทำโคนนั่นกับเปิ้นแห่เปิ้นเลยว่าได้อยู่บ้าน
ชั้นต่อไป อ่าหวีลงมาเหมือนเดิม
งำอีหรอก
ไม่ลุ่มนะจ๊ะ
ให้เรากรีดผม
บ้าน ลุ่ม
สำหรับคนที่เรียนซอยกับอาจารย์ทิพย์ไปแล้วนะคะ
หมูนั่นใส่สีฟ้าหมูนั่นใส่สีเขียวสีส้ม
นี่คือเทคนิคนะคะเอาไปปรับวิธีการ
จะได้ไป
ใส่
กรีด
คือพ่อแม่บ้านเฮา
ส่วนวิธีการเรียนที่ในโรงเรียนจะต้องตัดแบบนี้
ไปแทนเนาะ แม่
จำได้นะคะ
แล้วอีไปปะห้อง
อีพรไม่ไปเออ
แต่พอเรียนเทคนิคนะคะ
พร
มาเรียนเทคนิคเรารู้แล้ววิธีการกรีดวิธีการยกนะคะ
มึงอะ ปะ ปะมาด่าเมื่อไหร่
เราต้องตัด
เนี่ยนายเนี่ยกับที่นายแข่งพอก็แข่งกีฬาบอล
ให้เป็นมืออาชีพ กรรไกรคมนิดนึง นะคะ
ไปกะจ้าไปถึง
ไปหน่อย
เสร็จแล้ว
เขาป้าตอน
เออคือถ้าตอนแล้วเข้าปากกาเราไปแกก็เนาะ
บึ้กป้าแม่
มันเย็นหรอก
หมูปอนมาก่อเกียมแล้วแกก็ไปกิน
เราตัดผมแห้งผมเปียกได้หมด
พวกมันกินว่าฮอแกเนาะแม่
แล้ว
เนี่ยหมวดลำไยฮะ
ดึงกลับมา
ลมเราเจ้า
อืม นี่ว่าจะเข้ามากะ
ฮะเอออิงอะกะมาบอกมันกับว่าเนื้อจะไปโตกันเออแม่มันยังไง
อีอีเมียแม่มันนะ อีซ้อนป่อมันป้นหัวป่อมันซ้อนข้องแห้งกว่าเนี้ย
น้ำยังลงหรอ เหลือห้าสิบ
ชั้นสุดท้าย
ห้า
ชั้นสุดท้ายนะคะ
จาก
แนะนำให้กรีดผมลงมาแบบนี้นะคะยกขึ้น
ลดเหลือเออลดเหลือสี่สิบเจ็ด
อันอย่างเราพูดมันดีแต่
แบบนี้
มันว่าเข้า
แบบ
นะคะ
เฮียนเนาะก็มันเฮียนนักอะเนาะแล้วยังมันกี่เข้าไปลำไผ่อีกเนี่ย
กรีดผมเหมือน
พ่อเนี่ยไป
เนาะมันกินเข้าไป
เดิม
ลอง
ได้น้ำมาฮ้อนเนาะ
โอละเมอไปได้ช่างหากินมา
มันว่าเฮียน
ซ้ายและขวาเหมือนกัน
ลามปะ
เนี่ยมันตกหมอนตะคืนเห็นปะเห็นปะ
อืม
ไอ้ไอ้ใครมันนี่เนาะ
นะก็ว่าเขาเมื่อแล้วก็ไอ้หนอ
กูลุกเนี่ยก็ไปแอบหาลาบูมา
นะคะบางคนตัดอย่างเดียวนะคะ
ไปคนเดียว
สลับฟันปลาพร้อมเลย
เป็นไปยังหมอน
นะ
ไม่เกี่ยวไปยังแค่นั้น
สลับฟันปลา นะ
เหรอ
ลูกค้าก้มนิดนึง
ปะได้ยินไหมพี่เทกมันน่ะไม่ใช่ก็ใครเป็นยังไงเนาะเนาะ
นะคะ เราจะแบ่งก็ได้แบ่งก็ได้
อีพอเราฟ้องบอกไปเลยก็เตะเข้าไป
นะคะ กรีดผมลงมา
อันโน้นอันโน้นอ๋อนึกว่าไม่คิวเป็นยังไงเนี่ย
ใช้
อย่างนี้เราอู้ดังกันเนาะมันปล่อยกอง
ปลายกรรไกร นะคะ
มันยังไงเหรอ
งัดขึ้น
เขา
นะคะ
เอ๊ะเขา
กิน
อยากให้ผมทุย
อู้กันดา
ภาษาโทนะเขา
กรีดติดไปด้านใน
แต่ว่าเหมือนกับว่าป้าป้าป้าเนาะเขาฟังก่อนเนี่ย
เขาลูกพูดอีนี้ปางจ้างพูดมา
ด้าน ที่เราเขากะถาม
ใช้ความทุย
ว่าปางจ้างน้ำนา
มาด้านนี่ก็
กรีดติด
เขาจ้านาอีก
มองเห็นงานไหมลูก
เขาเขาเป็นยังอู้ดังเนี่ยหรอ
นะคะ
เขาเนี่ยเนาะ
แล้วก็มาเล่นปลาย
เหมือนกับว่า
นี่นี่
อย่าง
นะคะ
นี่เขากินนี่
เอออู้ถึงว่ามาออกได้หรอกก็ได้อีพรว่าเออไปเล่นอีกเดือนก่อนเป็นหงแกโอเคก็จะไปฟัง
หนึ่งผมบางอย่าเล่นเยอะ
เนี่ยอันโน้นอันโน้นอ๋อเร็วๆที่โลกสีแบบนี้
ปล่อยลง ยกนิดนึงซอยปลาย
แล้วมึงมวยเนี่ยมูเป็นยะ
แม่กันแล้วเนาะ
ยกนิดนึงซอยปลาย
เหมือน
หมูเรื่องนี้ จะดีก็ว่าบดี บดี
ก็มาหมดปีแต่
บดี
เป็น
ก็เอามาย้อย
มันมันจะฉีดสีเนาะมันจะฉีดสีเนาะ
เมื่อเรารู้ว่าการซอยแบบนี้ปุ๊บเราก็ไล่เร็วขึ้น
คนบอกว่าทำเรื่องแต่คืนเนี่ยก็จะฉีดสีเข้าไอ้แก
ผมก็จะตกลงมา วิเคราะห์ด้วยทำด้วย
ฉีดสีทำสีอย่างเนาะพอต้อง
คนขี่ที่นาสีอ่ะ
นะคะ นี่คือด้านหลัง
ถ้าบอกขี่สีสายแสงบอกเข้า
เออเนี่ยแต่
ด้านหน้ามีอีก
ทำสีทำอย่างเนาะ
เคสหนึ่ง
มันมันมีเนื้อค่อยแต่ตัวเนี่ย
โอเคค่ะ นี่คือด้านหลังนะคะ
เนื้อเข้า
ที่เราตัดทรงทวิกกี้ยาวหน่อย
เราเนื้อ ข้อคำสอนเนาะล้างมือข้อคำสอนเมื่อล้างเจลออกมาล้างข้อก็ล้างก็
เข้าก็ ล้างออกก็ล้างลิ้นมันด้านน่ะ
เนี่ยก็
นะสำหรับผมแห้งนะคะ
เอาจะเอาเจือไปตีมันแล้วมันจะเอาเจือมาตีเฮาเขาบอกเออมันก็ได้ล้างอย่าง
ตั้งได้แล้วเข้าก็ล้างออกก็ล้าง
ล้าง
โอเคค่ะ
น้ำยา ค่อยห้องอย่างอ้อนนะจะได้ล้างก็แต่สาวมือนะก็ดีละแล้วเดี๋ยวนี้